One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ พบกับสุขใจสไตล์บ้านส้มอีกครั้งนะครับ วิถีชีวิตพอเพียง สาระข่าวสารดีๆ เมนูอาหารง่ายๆ เคล็ดไม่ลับกับสุขใจสไตล์บ้านส้มครับ สำหรับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปไหว้พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรากันครับ ถ้าเพื่อนๆขับรถมากันเองนะครับ จะสังเกตทางเข้าง่ายๆเลย จะมีป้ายใหญ่ๆ เขียนว่าถึงแล้ววัดสมานรัตนาราม โดยที่เราจะต้องขับรถผ่านซุ้มวัดจุกกระเชอเข้าไป ประมาณ ห้า กิโลเมตร ก็จะถึงวัดสมานกันแล้วครับ พอเราขับรถมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ จะมีป้ายด้านหน้าให้เลี้ยวขวาเข้าไปอีกประมาณ สอง กิโลเมตรครับ พอเราเลี้ยวเข้ามาได้สักระยะหนึ่ง จะมีร้านขายอาหารซีฟู้ดและของฝากอยู่ริมถนนทั้งสองฝั่งทางเลยครับ สำหรับตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงครับ ช่วงเวลาที่เรามาเนี่ยน้ำกำลังขึ้น สวยเลยครับ อ้าว เหมือนเราจะขับเลยทางเข้าไปแล้วนะครับ เผลอมองดูของฝากข้างทางเพลินไปหน่อยครับ แต่เท่าที่จำได้ข้างหน้าน่าจะมีทางเข้าอีกทาง เดี๋ยวเราลองขับไปดูกันครับ เริ่มมองเห็นป้ายทางเข้าอีกป้ายหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าตามป้ายกันไปเลย สรุปแล้วตอนนี้วัดสมานเข้าได้สองทาง เพราะว่าไม่ได้มานานครับ ปกติถ้ามาก็จะเข้าทางนี้ทางเดียว โดยก่อนจะถึงวัดนะครับ เราจะเห็นโรงพยาบาลของวัดสมานรัตนาราม ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่พอสมควรเลยครับ อยู่ทางด้านหน้าของทางเข้าวัดครับ เมื่อเราเข้าเขตวัด สิ่งแรกที่เห็นเลยจะเป็นก้อนหินสีทองใหญ่มากครับ อยู่ด้านหน้า มีเจดีย์อยู่ข้างบนหินด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเรียกว่าพระธาตุอินแขวนจำลองนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่มาไหว้กราบนมัสการพระพิฆเนศก็จะเรียกติดปากกันว่าหินสีทองครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าจอดตรงนี้กันเลยครับ ลานจอดรถของทางวัดก็จะกว้างพอสมควรนะครับ เมื่อเราจอดรถเรียบร้อยแล้ว เราไปชมความสวยงามของวัดสมานรัตนาราม และไปไหว้พระพิฆเนศกันได้เลยครับเพื่อนๆ จุดแรกเราจะไปดูหินสีทองก่อนนะครับ ว่าจะมีอะไรให้เราชมและสวยงามสักแค่ไหนครับ สิ่งแรกที่เราเห็นเลยใต้หินสีทองก็จะเป็นปลาคาร์ฟ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ตัวใหญ่ๆ บรรยากาศเย็นๆของน้ำตกที่ลงมาจากใต้หินสีทองครับ แต่ว่าช่วงที่เรามาเนี่ยครับ อากาศจะค่อนข้างร้อนนิดนึง เพราะเวลานี้น่าจะประมาณสัก สิบเอ็ดโมง แต่ถ้าเพื่อนๆมาช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นเนี่ย อากาศน่าจะเย็นสบายมากกว่านี้ครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นอาหารสำหรับเลี้ยงปลาคาร์ฟครับ โดยจะเอาใส่ขวดนมไว้ให้ปลาคาร์ฟดูด เดี๋ยวเราจะไปลองให้อาหารปลาคาร์ฟกันครับโดยอาหารที่เตรียมไว้เขาจะนำใส่ขวดนมไว้นะครับ และตัดจุกนมให้กว้างครับ และใส่น้ำไว้เพื่อที่จะให้ปลาสามารถกินได้ครับ แต่เพื่อนๆเวลาให้ต้องจับขวดนมให้ดีนะครับ เพราะว่าปลาคาร์ฟจะดึงขวดนมแรงมาก อาจจะทำให้ขวดนมหลุดออกจากมือเราได้ครับ เมื่อให้อาหารปลากันเสร็จแล้ว เราไปกันต่อเลยครับเดี๋ยวเราเดินลัดไปตามทางนี้กันเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูว่าด้านหน้าจะมีอะไรให้เราเข้าไปชมและไปกราบไหว้นมัสการกันบ้างครับ ส่วนด้านหน้านี้นะครับจะเป็นวิหารของเทพทันใจ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ขอพรกันครับ เมื่อเราขอพรจากเทพทันใจกันเสร็จแล้วไปกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันครับ สองข้างทางที่เราเดินเข้าไปเนี่ยจะเป็นร้านค้ามากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้อยู่ตามข้างทางที่เราจะเดินเข้าไปไหว้พระพิฆเนศกันครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง มีร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะครับเพื่อนๆ เสื้อผ้าลายลูกไม้สวยๆเยอะครับ ร้านนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเรื่อยๆเลยครับ บรรยากาศตอนนี้เหมือนเรากำลังเดินจับจ่ายตลาดนัดเพื่อซื้อของใช้ของกินเลยนะครับ ถ้าเรามาวัดสมานรับรองว่า ได้ทั้งความอบอุ่นใจและของกินของใช้ครบแน่นอนครับ วัดสมานมีตาไข่ให้เราไหว้ขอพรด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ขอพรกัน ทางฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านขายต้นไม้ราคาถูกครับ ทางเดินที่เราจะเข้าไปไหว้ตาไข่นะครับ จะมีรูปปั้นไก่ชน ตั้งเรียงรายไว้ด้านหน้าเลยครับ สังเกตง่ายๆเลยครับ ทางด้านหน้ามีช้างด้วยนะครับ ตัวใหญ่มากๆเลยครับผม เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ จะมีของเล่น เป็นรถเข็นเป็นชุดทหารกองใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็มีจักรยานอยู่ด้านหน้าด้วยครับ แสดงว่ามีคนมาขอพรกันเยอะมากๆเลยครับ ที่ตาไข่ณวัดสมานรัตนารามนี่ เดี๋ยวเราไปขอพรกันบ้างครับ เดี๋ยวเราจะมาขอโชคขอลาภจากคุณตาไข่กันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะดูซิว่าเราจะได้เลขอะไรกัน เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูกันครับเมื่อเราขอพรจากคุณตาไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปต่อกันเลยครับมีทั้งร้านขายผักและผลไม้ทั้งสองข้างทางเลยนะครับ ดูแล้วได้บรรยากาศของการเดินตลาดเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินชมกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงพระพิฆเนศด้านในกันครับ
มะเขือเทศถุงเท่าไหร่ ฮะ อ่ะ
เราเดินมาได้สักระยะหนึ่ง ตอนนี้เราเริ่มเห็นองค์พระพิฆเนศอยู่ทางด้านหน้าแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้สักการะพระพิฆเนศด้านในกันครับ มีสไปเดอร์แมนยืนต้อนรับอยู่ทางด้านหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ วันนี้ที่เรามาเป็นวันธรรมดานะครับ จะไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ ผู้คนก็ที่มาไหว้สักการะก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าวันไหนเรามาวันเสาร์อาทิตย์หรือหยุดนักขัตฤกษ์ คนจะมาไหว้สักการะกันเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ ทางด้านหน้าของเรานะครับ ก็จะเป็นพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของเราครับ ส่วนทางด้านหลังนี้นะครับ จะเป็นที่ให้เราเช่าบูชาดอกไม้ธูปเทียน เพื่อจะมากราบนมัสการพระพิฆเนศครับ เมื่อเราไหว้ขอพรกันเสร็จแล้ว เดินไปดูข้างในกันต่อเลยครับ ด้านหน้าของเราจะเป็นรูปปั้นพญานาคสวยมากเลยครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจะกลับบ้านเราแวะไปถ่ายชีวิตโคกระบือกันก่อนครับ ทางด้านหน้าที่เราใกล้ๆลานจอดรถนะครับผม ถ้าเราเดินตัดลานจอดรถมาจะมีที่ให้ทำบุญเลี้ยงหมูและถ่ายชีวิตโคกระบือกันครับเพื่อนๆ เพื่อนๆถ้าหากว่ามาแล้วเดินถัดจากลานจอดรถมานิดนึง ก็จะมีซุ้มให้เรามาถ่ายชีวิตโคกระบือกับเลี้ยงหมูอยู่ครับ มาถึงก็อยากให้เพื่อนๆไปช่วยกันทำบุญครับ
อ้วนเกิน
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ รับรองว่าคราวหน้าจะมีคลิปดีๆ เมนูอาหารง่ายๆ และสาระดีๆ มาฝากกันอีกแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ